คุณคิดมากจนใจเหนื่อยมานานแค่ไหนแล้ว วันนี้เราจะพาคุณวางทั้งหมดนี้ลง แล้วกลับมาสุขใจอีกครั้ง เจริญพร สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธรรมะสอนใจ วันนี้เราจะเริ่มต้นด้วยประโยคที่มีพลังอย่างลึกซึ้งว่า อย่าคิดมาก ปล่อยวางทุกสิ่ง ลำบากกายแต่สุขใจ ประโยคนี้ดูเหมือนสั้น แต่แฝงด้วยสัจธรรมของชีวิตที่คนจำนวนมากยังมองไม่เห็น เพราะในความเป็นจริงแล้ว สิ่งที่ทำให้เราทุกข์ไม่ใช่เหตุการณ์ แต่เป็นความคิดที่เราเอามาผูกโยงไว้กับเหตุการณ์นั้นๆ หลายครั้งใจของเราหนักไม่ใช่เพราะโลกภายนอกกดดัน แต่เป็นเพราะเรากดดันตัวเอง เราคิดมาก เรากังวลเกินพอดี เราพยายามควบคุมสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ จึงยิ่งทำให้ใจเราเหนื่อย ยิ่งพยายาม ยิ่งเหนื่อย ยิ่งจับ ยิ่งเจ็บ ยิ่งยึด ยิ่งทุกข์ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนว่า ความทุกข์เกิดจากตัณหา คือความยึด ความอยากให้เป็นอย่างใจ และอีกด้านคือ อวิชชา คือความไม่รู้ตามความเป็นจริง เราคิดว่าชีวิตจะต้องเป็นแบบที่เราต้องการเสมอ แต่สัจธรรมคือ ทุกสิ่งแปรเปลี่ยน ทุกสิ่งไม่เที่ยง ทุกสิ่งไม่ใช่ของเรา บางครั้งเราลำบากกาย เหนื่อยงาน เหนื่อยใจ แต่ถ้ารู้จักปล่อยวางความคิดที่ฟุ้งซ่าน ใจก็ยังเป็นสุขได้ เพราะความสุขจริงๆ ไม่ได้เกิดจากการไม่มีปัญหา แต่เกิดจากการมีปัญญาที่เห็นตามจริงว่า ปัญหาคือครู ความล้มเหลวคือบทเรียน และการเปลี่ยนแปลง คือเส้นทางธรรมชาติของชีวิต ขอให้คุณผู้ฟังลองหายใจลึกๆ แล้วฟังคำนี้ด้วยใจที่เปิดกว้างว่า ความคิดมากไม่ได้ทำให้ทุกอย่างดีขึ้น แต่ทำให้ใจหนักลง หากเราเริ่มรู้เท่าทันความคิด เห็นความคิดเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วดับไป เห็นมันเหมือนเมฆลอยผ่านท้องฟ้า ไม่ต้องไปผลัก ไม่ต้องไปดึง แค่รับรู้ แค่ปล่อยให้มันผ่าน ใจก็เบา เพราะแท้จริงแล้ว ความสงบไม่ใช่สิ่งที่ต้องไปหา แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นทันทีที่เราวาง ยิ่งวาง ยิ่งเบา ยิ่งเบา ยิ่งมีความสุข ชีวิตอาจยังลำบากกาย แต่ใจก็จะไม่ทุกข์ตาม ใจจะตั้งมั่น นุ่มนวล และมีกำลัง และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินบนเส้นทางแห่งธรรม เส้นทางที่นำไปสู่ความเบาสบายภายใน แม้โลกภายนอกจะยังวุ่นวาย แต่ใจเราจะไม่ไหวตาม เพราะเรารู้แล้วว่า ทุกอย่างชั่วคราว ทุกอย่างผ่านไป ไม่มีอะไรที่ต้องแบกไว้ให้หนักใจเกินจำเป็น ผมจะพาคุณผู้ฟัง ค่อยๆเดินลึกเข้าไปในคำสอนของพระพุทธองค์ เพื่อให้เห็นชัดว่าทำไมการปล่อยวาง จึงเป็นธรรมขั้นสูงที่เปลี่ยนชีวิตคนได้จริง และทำไมการรู้ทันใจ จึงทำให้เรามีสุขใจ แม้ในวันที่ลำบากกาย เพราะปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการทอดทิ้งหน้าที่ ไม่ได้หมายถึงการหนีปัญหา แต่หมายถึงการทำทุกอย่างอย่างเต็มกำลัง แล้วไม่ยึดเอาผลลัพธ์มาเป็นตัวตัดสินคุณค่าของชีวิต ชีวิตของเราเหนื่อยก็เพราะใจเรายึดติดว่า ทุกอย่างต้องดี ทุกอย่างต้องตรงใจ ทุกอย่างต้องเป็นไปตามที่หวัง แต่ธรรมชาติจริงๆคือ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตามเหตุปัจจัย ไม่มีสิ่งใดบังคับได้ว่าต้องเป็นอย่างที่เราต้องการ พระพุทธเจ้าตรัสว่า เมื่อเหตุพร้อม ผลย่อมเกิด เมื่อเหตุดับ ผลย่อมดับ นี่คือกฎแห่งธรรมชาติ ใครเข้าใจ คนนั้นย่อมวางได้ เพราะรู้ว่าหน้าที่ของเราคือทำเหตุให้ถูกต้อง ส่วนผลลัพธ์นั้นไม่ใช่สิ่งที่เราจะกำหนดได้ทั้งหมด คุณผู้ฟังลองคิดดูนะครับ ถ้าวันนี้เราลำบากกาย เหนื่อยงาน เหนื่อยชีวิต แต่ใจเรายอมรับความจริงได้ว่า มันเป็นเพียงช่วงเวลาหนึ่ง เป็นเพียงปรากฏการณ์หนึ่งที่ผ่านเข้ามา เราจะไม่จม ไม่ฟุ้งซ่าน และไม่ตีความเกินเหตุว่าชีวิตฉันแย่ แต่จะเห็นว่าวันนี้มันหนัก แต่เดี๋ยวมันก็ผ่าน ใจที่รู้เท่าทันความจริง จะไม่ทุกข์ซ้ำเติมตัวเอง ใจที่รู้จักวาง จะไม่สร้างเรื่องราวไปมากกว่าเหตุ ใจที่มั่นคงจะไม่หวั่นไหวไปตามความคิดฟุ้งซ่าน เพราะความคิดเหมือนคลื่นในน้ำ ถ้าเราตามมัน ใจก็ไหวไปตาม แต่ถ้าเรายืนมั่นคง แค่ดูคลื่นมาแล้วก็ไป ความสงบก็เกิดขึ้นทันที หลายคนถามว่าทำไมปล่อยวางไม่เป็น ทำไมคิดมากไม่หยุด คำตอบก็อยู่ในใจของเรานี่เอง เพราะเรายังหลงคิดว่าความคิดคือเรา แต่ในคำสอนของพระพุทธเจ้า ใจและความคิดไม่ใช่อันเดียวกัน ความคิดเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นชั่วคราว เหมือนเงาที่เปลี่ยนไปตามแสง ถ้าเราเริ่มเห็นว่า ความคิดที่ทำให้เราทุกข์เป็นเพียงอาการของใจ ไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ของเรา เราจะเริ่มวางได้ง่ายขึ้น จะเริ่มรู้สึกว่าใจมันเบา ชีวิตมันโปร่ง และความสุขมันเกิดขึ้นแบบที่ไม่ต้องพยายาม เพราะความสุขแท้จริงไม่ได้ทำให้กายหายเหนื่อย แต่ทำให้ใจไม่เหนื่อยตาม แม้ลำบากกาย แต่ใจยังยิ้มได้ ใจยังสงบได้ ใจยังเบาได้ นี่แหละครับ ธรรมะที่พระพุทธองค์ทรงชี้ให้เห็นอย่างเรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง หากเข้าใจชีวิตจะเปลี่ยน ใจจะนิ่ง และความทุกข์จะเบาลงอย่างเห็นได้ชัด เจริญพร ขอเชิญคุณผู้ฟังทุกท่าน เดินลึกเข้าไปในเนื้อหาธรรมะที่สำคัญที่สุดส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันเรา นั่นคือการรู้ทันใจ เพราะต่อให้เราฟังธรรมะมากเพียงใด ถ้าไม่รู้ทันใจของตนเอง ใจก็จะอย่างฟุ้งซ่าน อย่างคิดมาก และอย่างวางไม่ลงอยู่ดี การรู้ทันใจคือการเห็นตรงๆว่าขณะนี้ใจเรากำลังเป็นอย่างไรกำลังโลภหรือไม่กำลังโกรธหรือไม่กำลังฟุ้งซ่านหรือไม่กำลังอยากเอาชนะใครหรือไม่ การรู้ทันแบบนี้ทำให้เราเริ่มเห็นตัวก่อทุกข์ที่แท้จริงไม่ใช่เหตุการณ์ภายนอกแต่เป็นความปรุงแต่งภายในใจเราเอง เวลาที่เราคิดมากใจมันจะวิ่งไปข้างหน้าสร้างภาพขยายปัญหาแต่งเรื่องจนทุกอย่างดูใหญ่โตเกินจริง แต่ถ้าเราหยุดสักนิดแล้วถามตัวเองว่าตอนนี้ใจคิดอะไรอยู่แค่คำถามนี้คำเดียวก็ทำให้เราถอยออกมาจากความคิดได้ทันที ใจจะเริ่มแยกออกจากความคิด เมื่อรู้ทันความคิดปุ๊บความคิดจะอ่อนกำลังลงทันที เมื่อรู้ทันอารมณ์ปุ๊บอารมณ์จะไม่ลากเราไปต่อ เมื่อรู้ทันความอยากปุ๊บความอยากจะดับลงชั่วขณะ นี่แหละครับคือวิธีลบความทุกข์แบบที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ด้วยพระองค์เองไม่ใช่การบังคับใจให้สงบแต่คือการเห็นความจริงตามที่มันเป็นอย่างที่พระองค์ตรัสว่าเพียงเฝ้าดูเพียงรู้เฉยๆสติเกิดปัญญาเกิดความทุกข์เบาใจสงบ หลายคนกังวลว่าถ้าวางมากไปชีวิตจะไม่พัฒนาเหรอแต่ในทางธรรมะคนที่รู้จักวางกลับทำงานได้ดีกว่าเพราะใจไม่ฟุ้งไม่กังวลไม่กลัวผิดพลาดทำด้วยปัญญาไม่ใช่อารมณ์ปล่อยวางให้ถูกไม่ใช่ทิ้งชีวิตแต่คือปล่อยภาระที่ไม่จำเป็นทิ้งความคิดเกินเหตุทิ้งความกลัวที่ไม่มีหลักทิ้งการยึดติดที่ทำให้ใจเราหนักเมื่อวางสิ่งภายในได้ชีวิตภายนอกจะชัดเจนขึ้นเองเราจะเห็นทางออกง่ายขึ้น เราจะคิดได้ตรงขึ้นเราจะไม่หลงไปกับความคิดลบที่มาหลอกใจ คุณผู้ฟังลองสังเกตดูนะครับเมื่อใจเรานิ่งทุกอย่างเหมือนเดินไปอย่างลื่นไหลเมื่อใจเราวางปัญหาที่เคยคิดว่าใหญ่กลับเล็กลงทันที เมื่อใจเรามีปัญญาเรารู้เลยว่าหลายอย่างที่ผ่านมาเราคิดมากเกินไปจริงๆความสุขที่แท้จริงจึงเกิดตรงนี้เองครับไม่ใช่เพราะเรามีทุกอย่างพร้อมแต่เพราะใจเราไม่ดิ้นไม่ฟุ้งไม่แบกแม้ลำบากกายแต่ใจสุขได้ใจสงบได้ใจเบาได้ การฝึกปล่อยวางและไม่คิดมากเริ่มต้นได้จากหนึ่งลมหายใจ เพียงคุณผู้ฟังลองหายใจเข้า ช้าๆรู้ว่ากำลังหายใจเข้า หายใจออกช้าๆรู้ว่ากำลังหายใจออก ในช่วงที่รู้ลมหายใจนี้ใจจะเริ่มหยุดวิ่งความคิดที่เคยไหลไม่หยุดจะเบาลงคลายลง นี่คือจุดเริ่มต้นของสติ และสติคือประตูแรกสู่การปล่อยวาง เมื่อมีสติเราจะเริ่มเห็นว่าความคิดที่ทำให้เราทุกข์มักเป็นความคิดที่เกิดขึ้นเองโดยไม่ตั้งใจ เป็นเพียงแขกที่เข้ามาในใจ แต่ที่ผ่านมา เรากลับทำเหมือนแขกคือเจ้าของบ้าน ยอมให้มันสั่งให้เรากังวล ให้เราหนักใจ ให้เราตีความไปไกลกว่าความจริง แต่วันนี้ขอให้คุณผู้ฟังลองเปลี่ยนมุมมอง เมื่อความคิดลบเข้ามา ไม่ต้องผลักมันออก ไม่ต้องสู้กับมัน แค่รู้ว่า อ๋อ ความคิดกำลังเกิด แล้วปล่อยมันลอยผ่านไปเหมือนเมฆที่เคลื่อนผ่านฟ้า การรู้เฉยๆแบบนี้ทำให้ใจไม่จับ ไม่ดึง ไม่ยึด และยิ่งเรารู้ทันบ่อยขึ้น ความคิดฟุ้งซ่านจะค่อยๆอ่อนแรงลง ใจจะเริ่มสงบอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องบังคับ ไม่ต้องฝืน เหมือนน้ำที่หยุดถูกก้อนหินกวน ก็กลับมาใสเอง การปล่อยวางที่แท้จริง ไม่ใช่การบอกตัวเองว่าต้องวางนะ แต่คือการเห็นความจริงจนใจยอมวางเอง เมื่อเห็นว่าทุกอย่างไม่เที่ยง ใจจะลดการยึด เมื่อเห็นว่าอารมณ์คือของชั่วคราว ใจจะไม่วิ่งตามมัน เมื่อเห็นว่าความคิดไม่ใช่เรา ใจจะคลายจากความฟุ้งซ่านได้ง่ายขึ้น และนี่เองคือเหตุผลว่า แม้ชีวิตจะลำบากกาย เหนื่อยงาน มีภาระ มีปัญหา แต่ใจสามารถอยู่ในสภาวะสบาย เย็น และสงบได้ เพราะความสุขที่แท้จริง ไม่ใช่ผลลัพธ์จากสิ่งนอกตัว แต่คือสภาวะที่เกิดขึ้นในใจ เมื่อสติและปัญญามีอยู่ คุณผู้ฟังลองคิดดูนะครับ เมื่อใจเราปล่อยวางได้สักหนึ่งเรื่อง เราจะรู้สึกทันทีว่าเบา โล่ง และหายเหนื่อย ถ้าปล่อยได้สิบเรื่อง ใจจะยิ่งเบาจนเหมือนยกภูเขาออกจากอก นี่คืออานิสงส์ของการวางที่พระพุทธเจ้าตรัสถึง ว่าวางได้ใจเป็นอิสระ และเมื่อใจเป็นอิสระ เราจะมองโลกได้ชัดขึ้น แก้ปัญหาได้ดีขึ้น รักตัวเองได้ถูกต้องขึ้น และที่สำคัญที่สุดคือ มีความสุขแบบไม่ต้องพึ่งสิ่งภายนอกเลย
เจริญพร ต่อจากนี้เราจะเข้าสู่ช่วงที่ลึกขึ้น เป็นขั้นตอนปฏิบัติสามข้อที่ช่วยให้คุณผู้ฟังหยุดความคิดมาก ลดความฟุ้งซ่าน และวางใจได้อย่างถูกต้องตามหลักธรรม เป็นวิธีที่เรียบง่าย แต่ถ้าทำทุกวันใจจะเปลี่ยนเป็นอีกระดับหนึ่งทันที ข้อที่หนึ่ง รู้ทันใจในปัจจุบันขณะ เมื่อความคิดเริ่มวิ่ง เมื่อใจเริ่มกังวล ให้หยุดสักหนึ่งวินาที แล้วถามตัวเองว่า ตอนนี้ใจฉันกำลังคิดอะไรอยู่ เพียงประโยคนี้จะทำให้เราถอยออกมาจากความคิดทันที ความคิดที่เคยครอบงำจะกลายเป็นเพียงสิ่งที่เรามองเห็น ไม่ใช่สิ่งที่บงการเราอีกต่อไป ใจจะเริ่มนิ่งขึ้น เริ่มเห็นความคิดเป็นเพียงเมฆ ไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ของเรา นี่คือหัวใจของสติ ที่พระพุทธองค์ทรงย้ำเสมอว่า ถ้ารู้ทัน ทุกข์จะเบาบางทันที ข้อที่สอง ทำใจให้ยอมรับความจริงตามที่เป็น หลายครั้งที่เราทุกข์เพราะไม่ยอมรับความจริง ความจริงว่าคนบางคนก็ไม่ตามใจเรา ความจริงว่าชีวิตบางวันมันก็เหนื่อย ความจริงว่าสิ่งที่เราตั้งใจมากๆอาจไม่เป็นอย่างหวัง เมื่อเราไม่ยอมรับใจจะดิ้นเกิดตัณหาเกิดโทสะเกิดความคิดมากไม่จบสิ้นแต่ถ้าเรายอมรับความจริงได้ ใจจะคลายเหมือนเชือกที่ถูกคลายปม เพราะธรรมะทุกข้อเริ่มต้นจากเห็นตามจริงและจบลงที่วางได้เพราะเข้าใจ ข้อที่สาม ฝึกวางด้วยปัญญาไม่ใช่ด้วยการบังคับ หลายคนพยายามบอกตัวเองว่าอย่าคิดอย่าฟุ้งซ่าน แต่ยิ่งบอกใจก็ยิ่งคิด ยิ่งดิ้นยิ่งฟุ้งเพราะการบังคับใจไม่เคยได้ผล แต่การเห็นความจริงของสิ่งที่เกิดขึ้น จะทำให้ใจ ยอมวางเอง เหมือนเราถือถ่านไฟร้อนอยู่ เมื่อรู้ว่ามันร้อนจริงๆเราจะรีบปล่อยทันทีโดยไม่ต้องมีใครบอก ในชีวิตก็เหมือนกัน เมื่อเห็นว่าความคิดมากทำให้ทุกข์ ใจจะค่อยๆเรียนรู้ที่จะวาง ยิ่งเห็นบ่อยใจยิ่งปล่อยง่าย และความสงบจะเกิดขึ้นโดยไม่ต้องพยายาม คุณผู้ฟังลองสังเกตดูนะครับเมื่อใจเริ่มรู้ทันเริ่มยอมรับความจริงเริ่มวางด้วยปัญญา เราจะรู้สึกเหมือนมีพื้นที่ว่างในใจเพิ่มขึ้น ความหนักใจที่เคยมีค่อยๆจางหายไป ความคิดที่เคยรุมเร้า ค่อยๆเงียบเสียง นี่คือเหตุผลที่พระพุทธองค์ทรงสอนเสมอว่าใจเป็นใหญ่ ใจเป็นประธาน ทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยใจ ถ้าใจวางได้ไม่ว่าชีวิตจะลำบากกายแค่ไหน ใจก็ยังเบา ยังสงบยังสุขได้ และเมื่อใจเรามีสติมีปัญญาและรู้จักวาง ชีวิตทั้งชีวิตจะเดินอย่างมีทิศทางไม่หวั่นไหวไปตามปัญหาไม่ตกใจไปตามความคิด และจะเริ่มเห็นความหมายของคำว่า ลำบากกายแต่สุขใจ
เจริญพร ต่อจากนี้เราจะเข้าสู่ระดับที่ลึกขึ้นของการวาง เป็นแนวปฏิบัติที่พระอริยเจ้าหลายท่านใช้กำกับใจตนเอง เพื่อให้ใจไม่ถูกร้อยรัดด้วยความคิดฟุ้งซ่าน และไม่ตกอยู่ภายใต้อารมณ์ใดๆ นานเกินจำเป็น ในทางปฏิบัติขั้นลึกซึ้งนี้ สิ่งสำคัญที่สุดคือ การเห็นไตรลักษณ์ในทุกปรากฏการณ์ของใจ เมื่อความคิดเกิดขึ้น ให้เห็นว่ามันไม่เที่ยง เดี๋ยวมันก็ดับ เมื่ออารมณ์เกิดไม่ว่าจะโกรธ เศร้า น้อยใจ ให้เห็นว่ามันเป็นทุกข์ อยู่ไม่นาน ทำให้ใจรุ่มร้อน เมื่อความยึดมั่นเกิดขึ้น เช่นความอยากให้ทุกอย่างเป็นไปตามใจ ให้เห็นว่ามันเป็นอนัตตา ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา บังคับไม่ได้ การเห็นไตรลักษณ์แบบนี้ไม่ใช่แค่คิดตาม ไม่ใช่ท่องจำ แต่คือการเห็นตรงๆว่าอารมณ์และความคิดทุกอย่างเกิดแล้วดับจริงๆ เมื่อเห็นบ่อยๆ ใจจะคลายเร็วขึ้น ความฟุ้งซ่านจะดับง่ายขึ้น ความคิดมากจะลดลงเอง นี่คือการวางแบบมีปัญญา ไม่ใช่การวางแบบบังคับใจ คุณผู้ฟังลองสังเกตนะครับ เวลาความคิดหนึ่งผ่านไป ความคิดใหม่ก็เกิดขึ้น ไม่มีสิ่งใดคงตัว ไม่มีสิ่งใดเป็นเรา ทุกอย่างเป็นกระแสธรรมชาติที่ไหลไปเรื่อยๆ เมื่อเราเห็นความจริงนี้ชัด ใจก็จะหยุดยึด เพราะมันรู้แล้วว่า ยึดไปก็ทุกข์ จับไปก็เหนื่อย วางคือทางเดียวที่ทำให้ใจเบา และเมื่อใจวางได้ ใจก็ไม่ต้องต่อสู้ ไม่ต้องต้านทานโลก ไม่ต้องคิดมากกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ใจจะอยู่กับปัจจุบัน เห็นเหตุและผลอย่างตรงไปตรงมา นี่คือความสงบแบบที่ลึกกว่าแค่ไม่คิดมาก เป็นความสงบที่เกิดจากการเข้าใจความจริงของธรรมชาติ วันนี้เราได้เดินทางผ่านธรรมะเรื่อง อย่าคิดมาก ปล่อยวางทุกสิ่ง ลำบากกายแต่สุขใจ เราได้เห็นว่าความทุกข์ส่วนใหญ่เกิดจากใจที่เผลอไปยึด เผลอไปคิดมาก เผลอไปสร้างเรื่องราวเกินความจริง แต่เมื่อเรารู้ทันใจ ยอมรับความจริงและวางด้วยปัญญา ใจจะเริ่มโปร่ง เริ่มเบา และเริ่มเห็นความสุขที่แท้จริงจากภายในใจ แม้ชีวิตภายนอกจะเหนื่อย จะหนัก จะลำบากกายเพียงใด แต่ถ้าใจตั้งมั่น ใจรู้เท่าทัน ใจไม่ยึดติด ความสุขก็เกิดขึ้นได้ทุกวัน ทุกลมหายใจ ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย ขอความสว่างแห่งธรรม ขอพลังแห่งสติและปัญญา คุ้มครองให้คุณผู้ฟังทุกท่าน มีจิตใจสงบ เบาสบาย ไม่คิดมาก ไม่ฟุ้งซ่าน และพบกับความสุขที่แท้จริงจากภายในใจตนเอง เจริญพร ขอให้ทุกท่านมีความสุขกาย สุขใจ และเดินต่อไปในทางธรรมอย่างมั่นคง